ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอเรื่อง ตอนพระยามาร ปลอมตัวมาสอบถามเป็นลักษณะทดสอบพระพุทธเจ้า แต่เมื่อแน่ใจว่า ไม่สามารถที่จะควบคุมพระพุทธเจ้าได้ ก็ได้กล่าว เป็นทำนองตำหนิตัวเอง หรือว่าอาจจะสมน้ำหน้าตัวเองนิดๆก็ได้ ท่านบอกว่า มารผู้มีบาปได้กล่าวคาถาแสดงความเบื่อหน่ายในสำนักของพระผู้มีพระภาคว่า ฝูงกาเห็นก้อนหินมีสีดุจมันข้น จะบินไปใกล้ด้วยเข้าใจว่าเราทั้งหลายพึงประสบอาหารในที่นี้เป็นแน่ ความยินดีพึงมีโดยแท้เมื่อพยายามอยู่ไม่ได้อาหารสมประสงค์ในที่นั้นจึงบินไป ข้าแต่พระโคดม ข้าพระองค์ก็เหมือนกามาพบศิลาฉะนั้น ขอหลีกไป เมื่อหลีกไปเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงท่านเป็นตัวตนคือเป็นเทวปุตตมาร ไม่ใช่อย่างที่เราชอบนำอธิบายกัน ว่าเป็นเรื่องของกิเลส คือข้อที่ไม่ควรลืมว่าช่วงตรงนี้หรือแม้แต่จะอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่5ก็ตามนะฮะ คือเป็นช่วงที่พระพุทธเจ้าได้บรรลุอาสวัคยานแล้ว กิเลสได้หมดไปอย่างสิ้นเชิงภายในพระทัยของพระองค์ ผลการไปอธิบายในทำนองนั้นมันเป็นการดูหมิ่นพระสัพพัญญุตญาณแล้วก็สร้างความสับสน ใน ธรรมะทั้งส่วนเหตุและก็ส่วนผล คือหมายความว่าเมื่อพระทัยเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย จะไม่มี กิเลสประเภทที่กระตุ้นจากข้างนอกหรือว่าเหนียวนึกถึงนึกขึ้นมาจากภายใน พระทัยจะไม่ฟูไม่แฟบไปตามแรงของกิเลสไม่ว่าจะปรากฏมาในรูปลักษณ์ยังไงก็ตาม อาการที่ในพระสูตรท่านแสดงไว้ท่านบอกว่าเมื่อหลีกไปจากที่นั้นได้นั่งขัดสมาธิที่พื้นดิน ไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาคเป็นผู้นิ่ง เก้อเขินคอตกก้มหน้าซบเซาหมดปฏิภาณ ให้ลองสังเกตอาการทั้งหมดนั้นเป็นอาการของคนที่ผิดหวัง เป็นอาการสลดหดหู่หมดอะไรตายอยาก แต่มีประเด็นหนึ่งที่ท่านบอกว่าเอาไม้ขีดแผ่นดินอยู่ ในช่วงตรงนี้พระอรรถกถาจารย์ท่านก็อธิบายขยายความ ว่าตั้งปัญหาถามว่าทำไมพญามารจึงไม้ขีดดิน แล้วก็ขีดทำไม แล้วก็ขีดไปกี่รอย ท่านบอกว่า มาร เกิดโทมนัสนะ ว่าบัดนี้สิทธัตถะพ้นวิสัยของเราแล้ว จึงนั่งอยู่บนหนทางใหญ่ เมื่อคิดถึงเหตุ16ประการมีการที่ตนไม่ได้บำเพ็ญทานบารมีมาเหมือนสิทธัตถะ เราจึงไม่เป็นเหมือนสิทธัตถะนี้ดังนี้แล้วจึงขีดเส้นหนึ่ง เส้นลงบนแผ่นดิน แล้วก็คิดเรื่อยมาก็สรุปว่าคิดเรื่องบารมีนะครับ เกิดประเด็นตรงนี้ท่านฟังจะต้องมองย้อนกลับไป ตอนที่ต่อสู้กัน คือในที่สุดมันก็พยายามอ้างอิงความเป็นเจ้า โพธิบัลลังก์นะ คือพญามารจะหาเรื่องขับไล่พระพุทธเจ้าให้ลุกจากตรงนั้น โดยอ้างว่าเป็นที่ของตน พระเจ้าก็ตอนนั้นก็ที่จริงยังไม่ได้ตรัสรู้นะฮะยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ท่านก็บอกว่าเป็นของท่าน เป็นผลที่เกิดขึ้นมาจากการบำเพ็ญบารมี30ทัศของท่าน แล้วในที่สุดก็อ้าง แต่พญามารไม่มีตัวพยานมายืนยัน พระเจ้ากลับมี แม่พระธรณีมายืนยัน แต่ข้อความตรงนี้ก็อยู่ในอรรถกถาอีกละ ที่บอกว่านางธรณีมายืนยันแล้วก็บีบมวยผมคือน้ำที่พระโพธิสัตว์ได้กรวดน้ำอุทิศอธิษฐานไว้เนี่ย นางธรณีได้รับเอาไว้แล้วเก็บไว้ที่มวยผมก็มาบีบ จนน้ำท่วมพวกมารและเสนามารและในที่สุดก็พ่ายแพ้ไป ก็เวลานี้มารก็เริ่มมานั่งคิด เป็นการพ่ายแพ้เนี่ย คือเมื่อก่อนก็ประมาณตัวเองสูงเกินไป ก็คิดว่าทุกชีวิตก็ควรสยบอยู่ภายใต้อำนาจของมาร แต่ท่านก็ลืมนึกไปนะว่า เจ้าชายสิทธัตถะหรือพระโพธิสัตว์เนี่ย ท่านบำเพ็ญบารมีมา30ทัศ บารมีแต่ละบารมีเนี่ย คนเราแต่ละคนก็มีอยู่ระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าไม่มีใครทัดเทียม พระโพธิสัตว์ที่กำลังจะตรัสรู้ เพราะว่าบารมีแต่ละข้อนั้นก็เต็ม พอเมื่อมาคิดเทียบเคียงตรงนี้เราแพ้ตรงนี้เราแพ้ตรงนี้เราแพ้มันก็ขีดมาเรื่อยๆนะ ขีดมาก็ครบเป็น10ก็กลายเป็นบารมี10ทัศ ว่าแต่ละจุดนั้นท่านพ่ายแพ้ต่อพระพุทธเจ้า ท่านไม่เคยสร้างบารมีมาอย่างนั้น เพราะท่านจึงไม่เหมือนพระพุทธเจ้า แล้วพอสู้กันท่านก็เอาชนะไม่ได้ เพราะอะไรเพราะพลังแห่งธรรมคือบารมีธรรมเนี่ย ท่านมีไม่มากพอที่จะไปต่อสู้ ซึ่งถ้าว่ากันในแง่ของความเป็นจริงนะฮะถ้าบารมีทัดเทียมกันมันก็ไม่คิดต่อสู้กับใครหรอก เพราะบารมีนั้นได้ขัดเกลากิเลสให้เจือจางเบาบางลงไป ตัวลองนึกดูนะฮะว่าเจ้าชายสิทธัตถะเป็นหนุ่มฟ้อพระชนมพรรษา16 ปีแต่งงานอยู่ในวัง ตั้งแต่อายุ16จนอายุ29พระชนมพรรษา29เนี่ย สาวสันกำลังในเต็มวังไปหมดเลยฮะมีพระโอรสเพียงองค์เดียว คือนั่นคือแสดงว่าไม่สนพระทัยในเรื่องกามคุณ แม้จะพยายามห้อมล้อมปรนปรือยั่วยวนด้วยวิธีการต่างๆล่อหลอกยังไงก็ตาม ก็ไม่ได้สนพระทัย แต่สนพระทัยเวลาขนาดนั้นคนขนาดนั้นนะฮะแล้ววัยท่านเดียวระดับนั้นนี่คงจะมีพระโอรสเยอะเลย เพราะบารมีเหล่านี้มันได้ขัดเกลากิเลสได้เจือจางเบาบางลงไปไอ้โลกทัศน์คือการมองโลกแบบพระโพธิสัตว์กับมองโลกแบบสามัญชนในแต่ละจุดจึงไม่เหมือนกัน คือถ้าเราเอามาเทียบดูนะฮะคนเราแต่ละคนเนี่ย เรามองภาพมองเหตุการณ์มองเรื่องราวอย่างเดียวกันเนี่ย ก็โดยพื้นความรู้สึกแล้วก็ไม่เหมือนกัน แม้แต่ยศศักดิ์ตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ย เราจะพบว่าคนบางคนก็มองด้วยความอยากได้หรือไม่คำนึงว่าเรามีความรู้ความสามารถเหมาะสมแก่ฐานะตำแหน่งเหล่านั้นหรือไม่แต่ขอให้ได้ไปก่อน แต่คนบางคนเขาก็ไม่ดิ้นรนแต่ถ้ามามอบหมายมาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรคือพร้อมจะทำงานตามตำแหน่งหน้าที่ แต่จะไม่ขวนขวายไม่ดิ้นรนที่จะแสวงหาสิ่งเหล่านั้น ก็แสดงเห็นว่า สิ่งเหล่านั้นที่จริงมันก็คือวัตถุกาม ก็กามคุณอย่างหนึ่งนะฮะ เราอาจจะถือว่าเป็นธรรมารมณ์หรืออาจจะถือว่าเป็น พวกวัตถุกาม ห้าข้อข้างต้นก็ได้นะฮะ แต่ว่าเมื่อคนเข้าใจความจริงว่ามันเป็นเพียงสมมติเฉยๆ การดิ้นรนไปเพื่อได้เพื่อมีเพื่อเป็นมันก็มีแต่เพิ่มกิเลสแล้วก็เพิ่มทุกข์ คือหมายความว่าถ้า ดิ้นจนได้นะก็แสดงว่าเพิ่มกิเลส แต่พอได้มาแล้วก็เพิ่มทุกข์ซึ่งจะต้องปฏิบัติภารกิจตรงนั้น แต่ถ้าหากว่าเขามอบหมายเขาก็มองจากคุณสมบัติ ความรู้ความสามารถที่เหมาะสม เราก็ไม่ต้องเพิ่มกิเลส แล้วก็ทำงานไปโดยไม่ต้องเพิ่มทุกข์ เพราะว่ามีความรู้ความสามารถที่จะทำ แต่ว่าสิ่ง อีก6ข้อนี่เป็นเรื่องใหญ่แต่ละข้อเนี่ย คือท่านเอามาเทียบเคียงแล้วก็บอกว่าท่านไม่มีอย่างที่พระพุทธเจ้ามี คืออินทรียประโยปริยัติญาณ พระปรีชาญาณที่ยังรู้ความแก่อ่อนของอินทรีย์ ตอนนี้ที่จริงพระเจ้ายังไม่ได้เทศโปรดนะฮะ ยังไม่เทศโปรดใคร เพียงแต่ว่าท่านก็ขัดขวางไม่ให้พระพุทธเจ้าไปเทศโปรดใคร ก็บอกว่าก็ไม่น่าจะไป เทศโปรดคนอื่น พระเจ้าก็ ไม่ยอมรับความเชื่อตรงนั้น ทีนี้เมื่อจะเทศโปรดเนี่ยก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จเพราะว่าทรง ประกอบด้วยอินทรียประโยปริยัติญาณ รู้ความแก่อ่อนของอินทรีย์ทั้ง5ประการ คือถ้าเรามองถึงการศึกษาในปัจจุบันก็คือเรื่องความพร้อม ความพร้อมของนักเรียนนักศึกษาพร้อมอ่านพร้อมเขียนพร้อมเรียนพร้อมฟังพร้อมวิเคราะห์วิจัยพร้อมทำความเข้าใจพร้อมจะอภิปรายอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นกลุ่มธรรมะระดับนำทั้งหมดแต่ว่าทรงจัดไว้ในที่เดียวกัน5ข้อ หมายความว่าใน5ข้อนี้ที่จริงใครเป็นผู้นำก็ได้ คือใครเกิดก่อนก็ได้นะฮะแล้วจะดึงเพื่อนอีก4ข้อเข้ามา ก็คือสัทธินทรีย์อินทรีย์คือศรัทธาความเชื่อ ความเชื่อมั่นคงที่ยังลงในคุณของพระพุทธเจ้า แล้วก็วิริยินทรีย์อินทรีย์คือวิริยะความเพียรที่มีกำลังแก่กล้าสามารถขจัดความเกียจคร้านออกไปได้ สตินทรีย์อินทรีย์คือสติที่เป็นใหญ่เหนือความฟุ้งซ่าน ไม่ใช่เหนือความฟุ้งซ่านเหนือความ หลงลืมเลอะเลือนนะฮะหลงลืมเลอะเลือนของสติ เขาขาดสติ และสมาธินทรีย์อินทรีย์คือสมาธิ ที่ขจัดความฟุ้งซ่านซัดสายของจิตได้ หมายความอาการฟุ้งซ่านซัดสายของจิตจะไม่ปรากฏ แล้วก็ ปัญญินทรีย์อินทรีย์คือปัญญา ก็เป็นความรอบรู้ที่รู้แจ้งแทงตลอดถึงความจริงนะฮะ ขจัดตัวอวิชชาออกไปได้ ซึ่งเราจะเห็นว่าแต่ละข้อเนี่ย เป็นผู้นำเพื่อนได้ทั้งหมด คือนำสู่นิพพานเลยนะฮะระดับนำสู่นิพพานได้เลยคือแต่ละข้อก็จะนำได้ทั้งนั้น เช่นสัทธายะตรติโอคังบุคคลจะข้ามห่วงน้ำคือกิเลสได้เนี่ยโดยศรัทธา ปิริยนะดุกมัจเจติคนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร สติโลกัสมิชาคโรสติเป็นธรรมะเครื่องตื่นในโลก สมาธิงภิกเวภเวทะสมาหิโตยถาภูตังปชานาติดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงทำสมาธิให้เกิดเพราะคนที่มีจิตใจเป็นสมาธิย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง ปัญญายะปริสุทธิติ คนจะบริสุทธิ์หมดจดได้ด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นก่อนจะเทศสอนใครเนี่ย พระเจ้าจะทรงตรวจสอบดูอินทรีย์ก่อน ของใครอ่อนของใครแก่กล้าบางทีก็เพิ่มพูนอินทรีย์บางทีก็ปรับอินทรีย์บางทีก็ บ่มอินทรีย์ ก็แล้วแต่คืออินทรีย์บางทีเนี่ยมัน เช่นสมมติว่าศรัทธามากเกินไปโดยขาดปัญญาเป็นเครื่องมือในการพิจารณาเนี่ยก็ใช้ไม่ได้นะฮะศรัทธามันจะงมงายไปเลย แต่ทีนี้ถ้าศรัทธาปัญญามากเกินไปโดยไม่ได้ยึดเหนี่ยวศรัทธาเอาไว้มันก็กลายเป็นคนสติเฟื่องไปได้ เห็นความเพียรกับสมาธิมันก็มีลักษณะอย่างนั้น ถ้าความเพียรเขามากเกินไป ใจมันก็ไม่สงบนะครับเพราะกายไม่สงบ แต่ถ้าสมาธิมากเกินไปโดยความเพียรตามไม่ทันคนก็ง่วงง่วงคือหลับ แต่สติเนี่ยมากเท่าไหร่ยิ่งดีไม่มีปัญหาอะไร สติยิ่งมากยิ่งดีเพราะสติมันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับจเรคือตรวจสอบศรัทธาวิริยะสมาธิปัญญาเนี่ย แต่เทียบก็เหมือนกับรถแต่ก็เหมือนกับคนขับรถอ่ะ อีกสี่ข้อก็เหมือนกับล้อรถทั้งสี่ คนขับก็จะต้องตรวจสอบดูสภาพไปเรียบร้อยแล้วก็ขับไป ธรรมะทั้งห้าข้อนี้ทรงอุปมาว่าเหมือนกับสหายห้าคน คือเวลาไปบ้านเพื่อนคนใดคนหนึ่งก็สหายทั้งห้าคนนี่อีกสี่คนนี่เป็นบุตรของอมาตย์ คือตัวปัญญาเนี่ยเปรียบกับเหมือนกับราชกุมาร ปัญญาเป็นหลักนะ เวลาไปบ้านเพื่อนคนใดคนหนึ่งเพื่อนคนนั้นก็รับผิดชอบเพื่อนอีกสี่คน เพื่อนอีกสี่คนก็ช่วยเหลือ แต่พอมาถึงในวังแล้วเนี่ยทุกคนต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของ พระราชกุมาร เพราะฉะนั้นพระราชกุมารก็จะเป็นผู้นำ พระพุทธศาสนาจริงๆเราก็เป็นศาสนาแห่งปัญญา คือถ้าเราพัฒนาปัญญาขึ้นไปได้เพียงข้อเดียวนะฮะอย่างอื่นก็เกิดติดตามมาเอง แล้วก็อาสยานุสยญาณ ปรีชาญาณที่อย่างรู้พื้นจริตอัธยาศัยลึกๆลงไปนะจิตสันดานของมนุษย์เนี่ย เพราะทำให้พระพุทธเจ้าเป็น สารถีที่ฝึกคนได้อย่างยอดเยี่ยมที่เราสวดสรรเสริญว่าอนุตตโรปุริสธัมมสารถีเนี่ย เป็นสารถีที่ทรงฝึกคนได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีสารถีอื่นจะยิ่งไปกว่า เพราะอะไรเพราะทรงมองคนทะลุผ่านเข้าไปถึง อัธยาศัยนิสัย วาสนาบารมีจิตสันดานจนถึง ลึกสุดเนี่ยนะฮะลึกสุดก็คือจิตสันดาน ของบุคคลเหล่านั้น แล้วทรงแสดงธรรมะให้คล้อยตามพื้นเพจริตอัธยาศัยของเขา ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้พญามารได้พูดเลยนะฮะเพราะว่า โดยเฉพาะอาสยานุสยญาณเนี่ยมันเป็นระดับของพระพุทธเจ้า คนอื่นก็เอาไม่ถึงนะฮะ ก็เข้าไม่ถึงในเรื่องเหล่านี้ ปัญหาสำคัญที่พึงยกย่องสรรเสริญก็คือว่า เมื่อก่อนพญามารไปมองเฉพาะที่พระพุทธเจ้า เลยก็สร้างปัญหาแก่ตัวเองสร้างความอัปยศอดสวยแก่ตัวเอง แต่ในสุดก็มองกลับมาที่ตัวเอง แล้วก็ยอมรับสถานภาพของตนเองว่ามันก็อ่อนด้อยนะ อ่อนด้อยกว่า ปัญหาใหญ่ในชีวิตของมนุษย์เราเนี่ย ที่เรียกว่าแข่งดี คือบางทีเราก็ไม่มีความดีอะไรที่จะแข่ง นะอย่างที่โบราณนั่นพูดไว้คมคายว่า คนอวดดีไม่มีดีจะอวดเขาว่าชวดบอกสดูดูหน้าขันเขาว่าไก่ไพร่ว่าเป็ดเท็จช่างมันเดาตะบันทั้งที่สูไม่รู้เลย เป็นลักษณะอวดดีก็คือแข่งดี ก็อวดไปแล้วเราก็ไม่ดีจริง เพราะถ้าดีจริงที่จริงก็ไม่ต้องอวด เพราะการอวดนั้นเป็นอาการของโลภะคือความโลภคืออยากเด่นอยากดัง อยากให้คนอื่นก็ยอมรับนับถือ เพราะพญามารพอหันกลับมาที่ตัวเองก็เห็นว่าตัวเองมีจุดอ่อนมีจุดด้อย แล้วข้อต่อไปก็คือมหากรุณาสมาปัตติญาณ พระปรีชาญาณที่เข้าถึงมหากรุณาเนี่ย จะทำให้มีทรงเลือกเฟ้นธรรมะ ที่จะวางให้เหมาะสมแก่คนโดยความกรุณาต่อคนเหล่านั้น คือแต่ละข้อเนี่ยแกนึกถึงข้อหนึ่งแกก็ขีดเส้นหนึ่งนึกถึงข้อหนึ่งก็ขีดเส้นหนึ่งตรงนี้ก็มีทั้งหมดก็6ข้อนะฮะรวมกับบารมี10ก็รวมมี16ข้อข้อต่อไปคือยมกปาฏิหาริยญาณ ปญาณที่ยังรู้ถึง ปาฏิหาริย์ยมกปาฏิหาริย์คือปาฏิหาริย์ที่เป็นคู่คู่ แล้วอนาวรญาณนะฮะญาณที่ไม่อาจจะยังรู้ได้ก็ เป็นผลตรงของการตรัสรู้ และก็สัพพัญญุตญาณนะฮะคือตัวตรัสรู้โดยตรง ของเหล่านี้ไม่ทั่วไปแก่คนทั้งหลาย ก็หมายความว่าทุกคนก็มีอยู่ระดับหนึ่งพอสมควรเนี่ยนะฮะอาจจะหนึ่งใน แสนในล้านก็ได้ แต่ว่ามันไม่ใช่ไปเทียบกับเท่ากับพระพุทธเจ้า วันโดยเฉพาะตัวพญามารเองเนี่ย ยิ่งห่างชั้น ในสุดก็ต้องยอมจำนน แต่ข้อความช่วงตรงนี้พระตถกถาจารย์ท่านอธิบายนะฮะไม่ใช่พระพุทธเจ้าเล่า ท่านอธิบายก็เอามา ก็ร้อยเรียงกันไว้เพื่อจะให้มองเห็นความต่อเนื่อง ทีนี้ในพระสูตรเนี่ย ก็ได้แสดงว่า มารธิดาทั้งสามตรงนี้ก็เป็นเรื่องค่อนข้างยุ่งยากนะฮะ เพราะว่าชื่อแกเหมือนกับกิเลส แต่ถ้าเราไปที่อินเดียเนี่ยชื่อคนแบบกิเลสเนี่ยเยอะราคีราคาเนี่ยเยอะเลยนะฮะ พวกกันหาตัณหาอะไรต่ออะไรเนี่ยมันเป็นภาษาธรรมดานะฮะภาษาที่เขาเรียก คือภาษาเหล่านี้มันมีอยู่ก่อนแล้ว แต่ว่าธรรมะเนี่ยมันไม่มีชื่อ ที่พระเจ้าตรัสรู้ธรรมะไม่มีชื่อหรอก เพราะฉะนั้นเมื่อ ทรงตรัสรู้เนี่ยพระเจ้าก็ตั้งชื่อเรียกตามอาการของมัน ที่ต่างว่าพระพุทธเจ้าเป็นฝรั่งไอ้ชื่อธรรมะก็คงไม่เรียกอย่างนี้หรอกก็เรียกเป็นภาษาฝรั่งไป แล้วสิ่งเหล่านี้จะอาศัยสิ่งที่เป็นรูปธรรม รูปธรรมมาเป็นสื่อนะมาใช้เป็นเครื่องมือในการเรียกสิ่งเหล่านั้น ผลตัณหาซึ่ง เป็นอาการทางจิตที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำจิตให้ดิ้นรน ทะเยอทะยานอยาก ไขว่คว้าปรารถนาอยากได้อยากมีอยากเป็น เราไม่ชื่อคน นะแสดงลักษณะของคนก็ได้นะฮะ ก็เรียกชื่อคนก็ได้ก็ไม่แปลกอะไร อรติแปลว่าไม่ยินดีนะฮะอรติก็คืออาการของโทสะอ่อนๆ แต่ลักษณะการปฏิเสธเป็นกิเลสประเภทผลักออก นะคล้ายๆกับ ใครส่งขนมมาให้เราเราไม่ชอบเราไม่ถูกกันเราก็ผลักเราก็ปฏิเสธ เป็นกิเลสประเภทโทสะคือผลักออก แล้วก็ราคาก็คือราคะคือความกำหนัดความต้องการในทางเพศ พอดีเธอทั้งสามนี่มันชื่อเป็นกิเลส แล้วคนก็ไปมองว่าเป็นการเหนียวนึก ขึ้นภายในพระทัยของพระเจ้าเอง ไม่ใช่เป็นเทพธิดามารอะไรที่ไหนนะ ก็ว่าที่จริงก็ออกจะสู่รู้ไปหน่อยนะ เพราะว่ามันมีความชัดเจนอะไรทั้งหมดเนี่ยคือที่ยุ่งมากเนี่ย คือพระไตรปิฎกนั้นมันฝีมือของพระอรหันต์ท่านร้อยเรียงท่านรวบรวมท่านลำดับเอาไว้500 ปีนี่สืบต่อมาด้วยพระอรหันต์ล้วนๆนะ และในการต่อมาเมื่อจดจารึกเป็นอักษรก็ลอกกันตามตัวอักษรเลย ก็ถือว่าการคัดลอกพระไตรปิฎกผิดไปตัวหนึ่งนี่เหมือนกับฆ่าพระองค์หนึ่ง ถือว่าบาปมาก เพราะท่านจะระมัดระวังมากแม้จะเกิดที่ในการจารในการสาธยายก็ตามมีการสอบถามมีการโจทย์ทานกันโอ้ย ไม่ปล่อยมันได้ง่ายแล้วก็ผ่านสังคายนาครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ย ทีนี้เราเนี่ยมัน ไปใช้สถานภาพของเราซึ่งไม่ค่อยมีสถานภาพเท่าไหร่ ไปวินิจฉัยไปอภิปรายไปประยุกต์ไปอะไรแต่ใดเนี่ยชอบพูดเอาธรรมะมาประยุกต์อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องประยุกต์หรอก แล้วเวลานี้มันมีคำใหม่ขึ้นมาคำบูรณาการ คุยกันนัก บูรณาการอย่างนั้นบูรณาการอย่างนี้บูรณาการอย่างนั้น มันไม่ต้องบูรณาการหรอก มันเหมือนกับปลูกต้นไม้นะเห็นไหมมันบูรณาการมันเอง เราปรุงอาหารใส่เข้าไปเอาของใส่ใส่ใส่ลงไปแล้วบูรณาการมันเองอ่ะ ต้นไม้เราปลูกอย่างอะไรก็ได้เสร็จแล้วมันบูรณาการมันเองมันก็กลายเป็นต้นไม้ชนิดนั้นแล้วก็มีทุกส่วนของความเป็นต้นไม้ต้นนั้น เพราะธรรมะปฏิบัติเนี่ย เวลาปฏิบัติแล้วเนี่ยธรรมะเขาบูรณาการเขาเองมันเป็นสูตรเป็นกระบวนการของเขา แต่เราก็ชอบเอามาใช้จนเปรอะจนสับสนหมดเลย เอ๊ะมันอะไรอ่ะ ทำไมต้องไปบูรณาการอะไรเขาอ่ะ เราปฏิบัติสมมติอันนี้อินทรีย์ห้าอย่างที่ว่าเนี่ยเราเริ่มที่ไหนก็ได้นะฮะเริ่มที่ไหนก็ได้แล้วเขาก็บูรณาการเขาเองก็สมบูรณ์หมดทุกข้อ แล้วเกิดผลขึ้นไปในจิตใจของบุคคล ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี